เข้ามาได้อ่ะทุกคน
อ๋อ
เหรอ
ดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่
พี่น้องปอ
พี่น้อง
งปายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อยู่ใส่อยู่สายคือเฮ็ด
ใส่ฟิลต่อฟิลเตอร์ก่อน
หาที่เตอร์ใส่เนี่ยอาบน้ำมาบ่
ใส่แล้ว ฮะ
อาบน้ำมาบ่
โอ้ยเฮ็ดเขาไข่ดาวกินเลยเนี่ย
นี่กูกินปิ่งซีนนี่นะ
จริงๆทั้งไหนไผเป็นแน่นั่น
ไปมาเนี่ย พี่นิว
พี่นิวสวัสดีครับ กวางเหรอกวางสวัสดีครับ ฮัลโหล เอื้อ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 เหรอ
ผมบอกกับหมูคนเอง
สวัสดีครับ ไปนั่น การตลาดเตี่ย
สวัสดีพี่บายมามา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป
FC พี่นิว
ค่ะ ไม่งั้นก่อน
ดิวบอกว่า FC พี่นิว โอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นไลฟ์สดกับคนเยอะมากเลย สบายดี พอๆกันเด้อ
ตอนกูไหลเขากับเบิงกูได้สูไหนเวลาขายแคบหมูล่ะกูว่า
โอ้ยอย่าขายอย่าขายอย่าขาย
ขายขนมเพื่อนก็ได้
อย่าขายอย่าขายของขายของ
ขนมเพื่อนก็ต้องขายออกตอนนี้เท่านั้น
มึงไป ขายเลยไม่สิเหม็นหืน
ขนมเพื่อนก็ต้องขาย45 บาทได้อยี่บ่
ก็ขายได้ แต่ไม่ได้กำไรก็ขายไป
บ่แม่น ทุกคนคือ เจ้าของร้านขาย50กว่า45 ขาดทุน 5 บาท
กูตัดราคา กันนี้แท้
ดิวอยู่ไหนดิว
เออดิวไม่มาหาเพื่อนเลยดิวอ่ะ
Hello
โอ
how are you today?
้ยนุดหน่อยไง นุดน้อยสายบ้านบกเหรอ
Yes sir ป้าคิดถึงมากเลย
อืม
ขาดขาว่ะเพื่อน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
หืม
ขาดขาไม่ครบบาททีมมันโบกเรา
โอ้ที่มันบกมีกี่คนที่มันบกมีให้มึงกับกูนะ
อ่ะ ก็นั่นแหละขาดมึงขาดมึงกันยังวะ
สรุปแล้วมีแค่2 คนแล้วก็ขาดมึงมันมา
เป็นคือหลายเป็นคือหลายแล้วมีสองคน
อืม
ขนมเพลินนะครับ45
อืมจะ
บาท3 ห่อ 100
สามารถสั่งได้ที่ไหนครับ
สั่งซื้อที่เพจเติมค่าขาย
สั่งซื้อไม่3 ห่อ 100สั่งซื้อได้ที่เพจเพลิน
เดี๋ยวว่าเว้ย
แค่วันนี้วันเดียว
โมแมนซื้อได้ทุกวันนั่นแหละ3 ห่อ 100
สั่งได้ที่
เพจเพลิน
ถึงจะเป็นจมแท้
แล้วก็จีบอกว่าไปซื้อแคบหมูเด้อ3 ห่อ 100แล้วสิวะ
แล้วโตตอบขึ้นดิ แฮปปี้
นายจี
เอาอยู่จังมือนะอยู่จังมือกันนะ
ไปเข้าไป มือถึงแล้ว
โอ้ยคือปัญหาเนี่ย
มาถามกูถามมึงเสมอ
วัน
นี่ก็ถามมึง
แม่ก็ต้องอยู่น้ำแม่ดิ
นี่เอออยู่นะนี่ถามมึงอยู่
เศร้าเศร้าเศร้าเดี๋ยวเสื่อนกูไปวันเกิดมันเดี๋ยวเสือ
เตอร์ใครนี่ จำพี่เขาได้ไหม นี่ไงเตอร์
จำที่ไปได้หรือเปล่าสุโต้
นี่ไงจำพี่เขาได้
ที่ไปงานวันเกิดวันนั้นน่ะ
เปล่า นี่เสียงใครเนี่ย
น้องสุโต้ทำไมมีเค้กตั้ง2 ปอนด์เหรอลูกฮะ
อย่าไปดมดากเขาอุ๊ย
หมาใครเดี๋ยวสู
มันพยศมันไปดมดากแมวแล้วช่วยเปิดบ้านให้หน่อยเดี๋ยวไปเอารถเนาะมันถึงแล้ว
อ๋อ
พาไปเนี่ย พาไปปะ
เด็กปั้นไปหาวันไหน
มื้อนี้ล่ะนี่กูถุงออกไปหับมันขี่เรือมาให้มันขี่เรือมาเฮ็ดหยัง
แล้วเมื่อกี้เรือเป็นหนัง
บ่ทัก นั่งรถมากับบ่ขี่เรือมา
ขี่เรือมาเป็นโรคใส่เรืออยู่ใส่
กูจะ มันมี หมองท้าเรือกูต้องไปหามันอยู่ท้าเรือกูจะ
โอ้ยซอยตัน ซอยตันก็จะขี่เรือมาจังสัน
วัน อยู่สันว่างหนาที่ดี
หงุดสักขัก
ไปเฮา
เออฟัง
เอารถแดงไปเปลี่ยนเอารถเอาผ่าติ้วเงินหุ่น
โอ้ ผ่าแล้วไปนี่
เออหลายคนนี่ บอกอีกวางอย่างอย่ากินเยอะนะคะ อย่าพากันจกคอหัก
เอ
ได้
อ ฝากดูแลน้องๆหน่อยนะคุณซอยตันน่ะ
วางดิวบอกวางดิวบอกว่าอย่ากินเยอะเดี๋ยวสิจกคอหัก อย่ากินเยอะ
กินให้มันหักมันหันแหละ
เออมึงมารอบแล้วมันโทรมาหากูพอดี เน็ตกูบ่ได้ออนแบบที่มึงคิด
เน็ตออนซีรีส์แหละครับ
ซอยตันมากรุงเทพประสันซอยตันมา
มากรุงเทพพุ่นขี่รถไฟไปต่อรถไฟฟ้าพุ่น จังไหนเสด็จไปขี่เรือปะนี่
เออ <laughs> ซอยตันหลงทาง
ฝาก
ไปโกดังผมละ
เบิ่งแย่งเลยเด้ออยากไปเบิ่งการเฮ็ดงานเพิ่นว่า
เออ
กูบ่ว่าง
เออมึงผ่านค่ะ
รอบหน้า
เออรอบหน้ามาอีก8 เทื่อ
บ่ไปแล้ว
บ่ได้มาแน่เห็นว่าก็ได้มางานมันเกิดเรือมันบักไล่อ่อนอยู่นี่
ไล่อ่อน ไปอีก
ไล่อ่อนมันเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ไอ้
เป็นตัวเมียได้ป่ะครับ
ตัวเมียอีไล่อ่อน
โอ้ยเงินสักพัก
แมว ป่านนี้แมว
แม่วันนี้ เกิดดูหลายเนาะ
เอาเมียหมากับแมวนี่ล่ะ
เออ
ที่ให้เอิ้นมึงมา นอนนำบ่ได้เอิ้น
ดีดีดี ดีดีดี
ป่านนี้เป็นเกียรติให้มันเนี่ย
ไปแต่วันเกิดหมาวันเกิดแมวเนี่ยเตี่ย
มาแล้วมันเกิดมาก็มันเกิดแมว
คุณมันจะไปห้องอาหารไปจังสูนจังสิบ่ได้ไปนำเด้
บ่ได้เอิ้นบ่ได้เอิ้นเลย
บ่เอิ้นบ่เอิ้น
บ่ลืมเอิ้นบ่เลยเนาะกันไปของอาหารเนาะ
เออ มีคาราโอเกะคาราโอเกะบ่เอิ้นไปเลย
วันเกิดแมวยังเอิ้นก็หมา
อืม นี่ก็กับ
ทูโต้เป็นหมานะครับทุกคน ไลออนเป็นแมว
แล้วมันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็กัดกันทุกวัน
หมาและแมว
มึงบ่ต้องเอาวันหมามึงมาเด้อมันสิกัดคอลูกกู
เอ้า บักก่อนเนี่ยเห็นบ่นั่นมันไล่หมาใหญ่น่ะ โอ้ยนี่ขี้ร้ายแท้
หมดแล้ว มาแล้วได้บ่
นี่คือขี้ร้ายแท้
มึงเห็นกูบ่นี่
นี่คือขี้ร้ายแท้
เอาตอนนี้ก็ข้างบ่ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3
เออดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
บ่นะไอ้ บ่ แล้วบอกมันไป
โอ้
เหมือนก้อนกับโซจูเลยโซจูคือหยังอ่ะ
โจจูก็คือแมวนี่แหละหน้าต่างตา แซ่บคักว่ะกินเขา
มักกินโซจูหลายได้ตั้งชื่อแมวว่าโซจูบ่
แมน
อีหยังคือแอดแอดทับทับแอดทับทับคือหยัง
แอบทับๆคือหยังบ่ฮู้กัน
อันหยังคือแอดทับทับเนาะ
เขาสิเอาคอมเมนต์นี้มั้ง อันดับแรกไปเติมเน็ตนะเด้อ
ฮะ กู 5G 5G 5ขีด iPhone กู
มันก็ว่ามีคืนบ่แถวนั้น
4ขีดแม่ตอนนี้
ชี้ขีดแล้วเดี๋ยวว่ามันลดไปเรื่อยๆ
เออ พร้อมกับแบต 10%
ตั้งไหนซอยตันจังนั่งเรือไปวะ
ปิดคอมเมนต์ปิดคอมเมนต์ครับปิดคอมเมนต์คือหยังครับ
ใช่เขาทำมานั้นแหละตัวแอดอ่ะ เพื่อที่จะปิดคอมเมนต์
ปิดคอมเมนต์ทำไมโอ้มันหลายบ่
บอกว่ามัน เวลาแคปออกไปมันถึงเลยบ่มีคอมเมนต์
การอ่าน โอ้เพราะว่าหนามึงอยู่ตะลุม
เออ <laughs> หนาเว้ยตัวลุง
นี่จอดแถวนี้ล่ะเดี๋ยวจอดข้างๆกันก็ได้ เออเดี๋ยวเอาผ่านไป
มันมาหอกันแล้วจ้ะ
โอ้ โบ สแตนบายไว้
สแตนบายป่ะ
เพราะว่าโทรหากูตะหึงแล้ว หรือกูบ่รับสายมันหรือเปล่าตอนนี้
ไปเบิ่งแยงมันเด้อ
เอา แย่แบบนี้ละ
ขี่เรือจังเดี๋ยวไปขี่เรือ บ่ออมมันยานเรือก็จะตาย
กูบอก กูบอกไว้เอง กินข้าวหรือยังบ๊ะ
ว่ะ
อ๋อ ไปกับพี่ขับรถให้
อ๋อ รับรถพร้อม
มันบอกพอกันขี่มันจะขี่ของมาดีกว่า
มึงก็เอารถ กระบะไปหามันเตี้ย
เอารถ อันนี้ละมอรถกระบะหมอนั้นนั่งข้างหลัง
เออดี สุดยอด อะไรแม่
อยู่เขาได้
ปิดแก๊สอะไรโอ้ต้มหน่อไม้
ไอ้ที่ข้างๆเนี่ย กูว่ากู
ไปแล้วบ่
เรากำลังว่าสิไปเราบ้านนี้กูสิตื่นได้บ่ล่ะนี่
ขึ้นไหน
มันกินเหล้าหรือกินน้ำเปล่าวะสุมิ
กินเราเป็นอาหาร
แต่ว่ากับเขาวนี่บ่ต้องเอาบ่ต้องเฮ็ดเนาะกับเขาวนี่
กับเขาไม่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวมันเฮ็ดเอง
ไปมาไว้แล้ว
เออทำนั่นแล้ว
กับอัน เขาใบเกลือ
อืม
ข้าวเหนียวให้ผู้ละปั่นกับเกลือผู้ละถุง
จำข้าวเหนียวแม่ให้กินกับสินหลอดเนี่ย
ยำกอดกอดฟ้าวยำไปหำเฮียนโอ้กูมักคักตะกี้เพลงนี้
เออ
มึงยังจดจำได้อยู่เนาะเพลงนี้มึงได้อีหลีเด้มึง
เฮ้ย จื้อได้เสมอเด้